สวัสดีครับสวัสดีครับ คนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า คนที่สวยสวยจรรยาใช่ตาหวาน คนที่แก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนที่รวยรวยสินทานใช่บ้านโตกราบสวัสดี FC ทุกท่านยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เมื่อนี้พ่อไสวพารวยก็เดินทางมาหา ผู้เพิ่นที่ได้เมียเป็นงูเนาะครับเนาะ เอิ้นว่าผัวงูนั่นแหละครับเนาะ เมื่อนี้ก็ อยู่หน้าบ้านเพิ่นพอดีนะครับเด้ออยู่ทางเข้าบ้านเพิ่นพอดี นี่มื้อนี้ก็มาติดตามมาแล้วนะครับเนาะว่าเพิ่นสิ เพิ่นบอกว่า4-5มื้อให้มาติดตามใหม่พ่อไสวก็มาตามคำสัญญานะครับเด้อ ว่าเพิ่น มาฮอดมาถึงแล้ว ก็ FC ก็อย่าลืมเข้ามา แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อแชร์ไปครับแชร์ไปหลายๆแชร์ให้พ่อไสวหลายนะครับ FC ครับก็กด ที่หัวแม่มือสี่ขึ้น ขอคนละครั้งนะครับเนาะเข้ามาผู้ใดเข้ามาชมกับขอ กดให้พ่อไสวนะครับขอกำลังแรงใจให้กับพ่อไสวพารวยเลยนะครับเด้อ อันนี้คือกระต๊อบของเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นสถานที่ของเพิ่นอยู่ พอดีครับ FC ครับนะป่านนี้สิพาเข้าไป
พี่
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่ <laughs>
ตื่นได้ยังค่ะ
วันนี้มาหาวันนี้มาหา
ตามสัญญา
<laughs>
ตามสัญญาพอไว้มาตามสัญญาเด้อ
อ๋อ
สวัสดีค่ะตื่นได้ยังค่ะ
อ๋อ
เอาให้เพิ่น นั่นกันเมื่อคืนนี่สงสัยเพิ่นสิจัดหนักว่าเมื่อคืนนี่
ก็คุยกับพี่น้องกันนานเนี่ย
เอ คนที่มาสองคนเราจะได้
โอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีคร
โอ้โตั
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราจะได้ไปทำข่าวเขาอีก
คนไหน
นั่งอยู่หันแล้วมากคนละหมองได้ก็ย่ายน่ะ
เออ
โตขึ้น
เต้ โอ้
ตกนาสิตกเก่า
เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนขึ้นมาอีกบ่
เดินได้อยู่หน้าบ้าน
โอ้
ตกเก่าตกเก่า ตั้งแต่ตัว
ตัวเป็นตัวเก่าติเก่า
ตกเก่า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตก
ะ
สวัสดี
เก่าล่ะ
อันคือว่ามีเตาเขามาค่ะ
เอา มาเมื่อคืน สียางพานพ่อตกเก่าล่ะ
ตัวที่เขาเฮี้ยนงวดก้อนน่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมยก
อืมค่ะ
ตกเก่า งวดที่แล้วก็
งวดที่แล้วมานี่บ่
งวดที่แล้วมองนี้
โอ้
เต็มเต็มเลยแต่ว่าได้สองเทีย
โอ้มันมาหาสองเทีย
ครับ ครับมาสองเทีย
เอาไปปล่อยสองเทียกลับมาอีกติ
ไปนั่งกินข้าวกะปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วกลับมาอีก
บ่มาปล่อยลงสาตอนกลับมาก็ย่างมาพออีก
อ บัดนี้โต
บ่เปลี่ยนดอกเลข
บ่เปลี่ยนแม่นบ่
ผมว่าแทบสิบ่ฟิว
โอ
โอ้บ่ฟิวพร้อม
้ อืม บ่เปลี่ยนแล้วก็บ่ฟิวซ้ำ
9903นี่บ่ฟิว
อืม
จั่งใดก็มา
แต่ว่าซื้อเลขผมมักซื้อ3ตัวบนเด้
โอ้
เลข2ตัวนี่ผมจับเลขวัน
อืมๆๆๆ
งวดนี้มันออกวันที่4เอาออกวันพฤหัสบ่แม่นบ่
ก็
ค่ะ
เอา 49เอาอายุผมโลด
สิแม่นติ อ๋อ
49
ครับ
อืม
สองตัวนี่
สองตัว 49
อืมงามอยู่เด้ค่ะ
งามๆๆอืม
แต่ข้างบนน่ะ903 ไผมาถามก็บ่เปลี่ยนตัวนี้เหยียบไว้โลด
903 อืม อื
อืม
ม
ตัวนี้
อืมๆ
มีฝันเกี่ยวบ่ค่ะหลังจากเสี่ยงเลข
บ่ฝันผมบ่ค่อยฝันแต่เห็นเลย
อืม ถ้าเห็นก็เห็นเป็นตัวไปเลย
ครับเห็นไปเรื่อยเว้นแต่ว่าสิใบ้เอา
อืมๆ อืม
แต่ว่าเห็นเลยมาเห็นโลดซึ่งคือว่า เฮาบ่ค่อยได้เห็นเด้ของแหม
โอ้ อืม
อืม
ถือว่ามีอิหยังมากระตุ้นผมจักอย่างอยากจะเห็นแล้วก็นี่
อืม
คือสิมาหาเลย
แต่เจ้าของ แม่นสิซื้อก็บ่ฮู้หม้องซื้อ
โอ้
อื
<laughs>
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปขอแม่ป้า
ม
เออ
เพราะว่าเงินผมบ่นี่
เออ บ่ถือ
มาอยู่นี่ผมก็บ่นี่เด้
บ่ถือเงินเลยว่าซั่น
ครับ
อืม เอาเงิน
เก็บไปในกระเป๋า300-400เวลานี่ก็จับเอาไปให้แม่ป้า
โอ
อื้ ม
ซื้อยาเส้นให้ผมในเด้อซื้อ
อืม
ลอตเตอรี่ในเด้อตัวนี้เด้อ
เออๆๆ
อืม
อืม อืม
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่
ว่า
คิดบอกอยู่เด้
อืม
มาเปลี่ยนเอายกสุดท้ายได้เตาเด้
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้ตั้งแต่วันที่20กว่าพุ่น
อืมอืม อืม
ค่ะอัน
วันที่29 29นั่นน่ะ29 30นี่ล่ะ
อืม
มาพ้อเต่าอวยออกเลขบ้านแม่นเบิดทั้ง3ตัวทั้งบนทั้งล่างบ่ฟิวแม่ป้า
อืม เออ
อืมบ่ฟิวค่ะ
อืมๆๆๆงวดนี้ก็มาเต่ามาอีก
เต่ามาอีก
เมียงู
แต่ว่าอยู่ฝั่งตะวันออก
อืมทางสาพุ่นบ่ค่ะ
ครับ
มาบัดนี้มาทิศตะวันออก
มาทิศตะวันออก
อ่ะส่วนนั้นมาทิศใดส่วนนั้น
สิ เมียงูบ่มาหาบ่
อันนี้มาทิ
อืม
ศตะวันตก
เอองวดนั้นมาทิศตะวันตกมานี่มา
โอ้ อิ
ตัวนี้
ทิศตะวันออก
หยังนี่
ตัวงามตัวนี้
นี่
นี่บ่ติงเต่าที่มา
ตัวใด
ตัว
หา
ตัวเก่านี่บ่ตัวนี้ก็ได้
แต่ผมว่าเหลียวเบิ่งก็แม่ป้าอยู่แต่ว่าตัวนั้นงามกว่าเงาผมว่า
โอ้จับขึ้นมาเบิ่งเลยค่ะ อันหงายท้องมาทั้งพี่นะคะอันเพื่ออัน
อืม
บ่ได้ล่างบ่ได้ล่าง
ให้ FC ซองเลข
อืม
เพื่อเพิ่นเห็น
แต่ว่าเบิ่งเลขผมบ่เคยเบิ่งเต่าเบิ่งคือหงายท้องเพราะว่า
อืม
อืม
คนเฮาบ่ มีไผอยากหงายท้องยกเว้นตอนหลับกับตอนนอนพักเล่น
แม่น <laughs>
อืม
อืม
ผมมักเบิ่งเต่าผมสิมักเบิ่งหม้องนี้
อืม
ครับ
โอ้เบิ่งหม้องนี้
ครับเบิ่งหม้องนี้ เพราะว่าเพิ่นคันเพิ่นบ่นี่นี่เพิ่นอายุยืนกว่าเฮา
พญาเต่า
แม่นๆๆ
ผมบ่เคยก้าวร้าวทางนี้
อืมๆ
ผมสิเอาส่วนนี้เบิ่ง ขอเกาะท้ายไปในเด้อปู่ย่าตายาย
อืม เออๆๆๆ
ขอเกาะท้ายไปจังซี้
อืม
แต่ผมเบิ่งแล้วเบิ่งแม่ป้าว่าตัวนั้นมันเรียบเบิดตัวนี้มันแตกคูขะเนี่ย
โอ้ เออๆๆๆ
เนี่ย แต่ตัวนั้นจับนิ่งตัวนี้จับมีแต่สิบืนออก
อืม
แต่ว่าบืนหน้าบ้านบืนอยู่ทั้งทิศพุ่น
แม่นเลข7บ่ อันเอามืออันเอาท้องขึ้นมาซิให้นำบังท้ายเนี่ยคือเห็นคล้ายๆเลข7เอออยู่หัวฝ่ามือเออ โอ้แม่นอีหลีเลข7อีหลี7 7หยังน้อ FC
เจ็ดก็บ่แน่คือกันแหละเนาะคันเว้าเอาตามเต่าเนาะ
อืม
เพราะว่ากระดองมันแตกเกล็ดมันแตก
อืมๆโอ้นี่เลยครับเดี๋ยวๆตั้งนิ่งๆนี่นะเห็นแล้ว7 7หยังน้อ FC เนาะ
แต่ว่างูนี่บ่มาหาบ่ค่ะ
โอ้
บ่เห็นครับบ่เห็น
บ่ทันเห็นอีกเห็นเทื่อหนึ่ง
ว่านี่ ยังบ่เห็น ยังบ่เห็น
อืม
7อีหลี FC
แปลกเนาะค่ะเนาะ
โอ้ย 017บ่เนาะเนาะผู้ค้า
เต่ามาให้โชค เพิ่นมาได้สองงวดแล้วเด้เนาะค่ะเนาะ
สองงวด
เนี่ยขอเบิ่ง
อ๋อคืองามแท้
เอานี่ยังนี่
อืม
ต้องไปล้างมือนั่น
งามค่ะ FC
เอออย่าขวดอย่าขวดข่อย
เออกัดมือได้หวย
ดิ้นตัวนี้ดิ้น
อย่าขวดมือข่อยเด้อ
ตัวนี้ดิ้น
อืม มาเองเลยแม่นบ่ค่ะนี่
ครับย่างมาเอง
เพิ่นมาให้โชค
บ่ได้ไปหาบ่ได้ไปหยัง สองเที่ยแล้ว งวดที่แล้วก็อันนี้
อืม
สิถามจั่งใดก็ตัวเก่าเพราะว่าผมบ่เปลี่ยนคันผมเว้าแล้ว
อืม
อืม
ครับ
ครับ
903กับ49
ครับ
อืม903กับ49อันนี้คือ
บ้านนี้
อันนี้เลขเต่าก็แล้วแต่งวดที่แล้วผมก็ได้เต่าจั่งซี้ล่ะ
เออ เออ เออๆๆอืม
อืม บ้านนี้หนูเห็นเปลือกบักหอยนี่ อันคุณพี่ไปเฮ็ดหยังค่ะ
เอาไว้เพื่อมีผู้อยากขายผู้อยากประดับไปจั่งซั้น้ซื้อไปประดับว่า
โอ ค่ามี
อ
ซั้นล่ะ
คนอยากได้เนาะอืม
ืม
ครับ
อืม
ค่ะ เอาเปลือกหอย
นี่
FC อยากได้นำเพิ่นนี่เฮ็ดไว้ขายบ่ค่ะ
อืมอันนี้เปลือกหอย
แล้วแต่ไผอยากมาซื้อหยังผมก็บ่ค่อยรู้คุณค่าปานใดดอกแต่ว่ามันเป็นความสุขทางใจของผม
อืม อืมครับผม
อื
เนี่ย
อืม
ม ค่ะ
ผมออกเรือผมก็นี่เก็บ
โอ้ย ให้
แต่ว่าเปลือก
แอดมินจองเด้อค่ะ อันหน่วยใหญ่ๆหั่นน่ะ
หอยใหญ่นะครับอันใหญ่ๆนี่งามครับผมหน่วยใหญ่นี่ครับบ่ใครมีผู้ใดสิเก็บเข้ามาไว้
หอยใหญ่ ค่ะโอ้ เพิ่นเฮ็ดไว้ขายเนาะ
นะครับ FC อืม
อืมเพิ่นไปทะเลมาเพิ่นได้เปลือกหอย
อืม อืม เพิ่นหนีเมียเพิ่นไปอยู่ทะเลช่วงหนึ่งเนาะครับเนาะ อืม
โอ้ยหนีความวุ่นวายแล้วครับ
เอออืม
โอ้หนีความวุ่นวาย
ผู้นั้นก็มาผู้นี้ก็มาบ่ได้นอนนำ
อืม
3 นาทีแล้วค่ะวันนี้ก็สิพาเข้าไป เบิ่งทางในเนาะค่ะเพิ่นจะเฮ็ดพิธีหยังกันอยู่นี่เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปไปก่อนพอกันใหม่ในคลิปหน้า
ครับผมก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อ มื้อนี้ขอบคุญขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะได้มาเยี่ยมมาเยือนผัวงู ครับ หรือว่าเพิ่นมีเมียเป็นงูเนาะครับเนาะสถานที่ของเพิ่นก็นี่แหละครับ FC ครับเพิ่นก็อยู่ในก็ว่าอันมุงนี้ก็เป็นหนองเป็นหยังก็เลยเนาะครับเนาะ เพิ่นก็เข้ามาอยู่นี่แตะโดนแล้วเพิ่นก็เพิ่นว่าเพิ่นหนีความวุ่นวายไปอยู่
ให้เบอร์โทรแม่ป้าไว้อะ
ทางไกล ครับ บัดนี้ก็เลย มาฮอดมาถึง บ้านเพิ่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิ
ให้แม่ป้าให้ร้าน
ได้ตามตัวเลขของเพิ่นนะครับเนาะ ไปให้ FC เพิ่นฟันธงเพิ่นเหยียบไว้แล้วครับว่าบ่มีฟิวว่าซั่นครับเลขของเพิ่นเนาะครับเนาะ903บ่มีฟิวนะครับเด้อ เอาอันนี้คือ เลขของ ผู้เพิ่นเป็นหัวงูนะครับเนาะ FC ครับขอขอบคุญขอบคุณ FC หลายนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย
ไว้แม่ป้า
นะครับเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆครับ FC ครับ
อย่าลืมว่าเลขผมมันสิมีเลขญาติ เลขผมให้ไป3ตัวมันสิมีเลขญาติเด้อ
เลขย่านยังไงก่อน
เลขญาติน่ะคือเลขของผมเลขญาติ ก่อนมื้อสิออกนี่มื้อนึงนี่ มันสิมีคำว่าเลขญาติ
โอ้
ห่วย ผิดตัวนึงแม่ป้าตัวนี้ย่านตัวนี้มาแทนตัวนี้
โอ้
นี่คือเลขญาติของผม
โอ้โอ้
แต่ส่วนมากสิเป็นเลขตัวสุดท้าย
อืมอืมอืม
อย่างว่า49จังซี่
โอ้มันอาจจะมาเป็น
4นี่เหยียบไปโลด
มันอาจจะไม่เป็น904จังซี่บ่
บ่เลข2ตัวล่างเนี่ย
โอ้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 สิ
เลขย่าน
ครับเลขย่าน
เอาเลขย่านแต่ข้างบนนี่บ่มีย่าน
มันย่านแบบใด
ครับแต่ข้างบนบ่มีย่าน
อืมครับผมอืม
เลขล่างนี่ผมเจ็บ
อืม
ผมจับ4นี่เหยียบไปเลย
อืมครับอืม อืม
แต่เก้านี่ยังเสีย มั่นใจตอนนี้เหยียบไปแท้แน่นอนแต่ดวงของผมนี่มันเป็นดวงที่ว่า
ครับผม อืม อืม
ในใจนี่คันย่านไว้แล้วนี่
อืม
ระวังไว้เด้อตัวนี้ละมันสิมาแทน
อืม
ให้อยู่สุดนะเนี่ยคือผมเลขย่าน
อืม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 ครับผม
แม้จังผมเอ่ยจังผมซื้อ29 งวดก่อนผมซื้อ29
อืมอืม อืม
โอ้ย ผมมาได้เตาแม่นแล้วแม่ป้าเอ้ย
อืม
กดโหลด
โอ้
ลอตเตอรี่สนอก
โอ้โอ้
ย่านตัวนี้มาเด้สนอกแม
อืม่
นอีหลี
โอ้ครับ
เลขย่านมา
ไปหาซื้อก็บ่ได้
ครับ มือสุดท้ายหาซื้อบ่ได้เนาะเอาครับ
หาบ่ได้
เอาอันนี้คือเลขย่านของเพิ่นนะครับเพื่อ FC ครับเอากันไว้จักเล็กจักน้อยนะครับเนาะ FC ขอขอบคุณขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีอย่างงามครับ
บ้านนี้ก็เขา